อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Yamaha XSR 155 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์แนว Naked Classic ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเท่ในแบบเรโทรไว้อย่างครบถ้วน Yamaha XSR 155 2026 ถือเป็นการพัฒนาต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งสายขับขี่ในเมืองและสายท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Yamaha XSR 155 2026 ยังคงรูปทรงแบบเรโทรโมเดิร์นผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ลงตัวตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนแต่ดูแข็งแรง ใช้ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมพร้อมระบบ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างและโดดเด่นในทุกสภาพแสง ด้านท้ายติดตั้งไฟเลดเช่นกันพร้อมเบาะนั่งทรงแบนแบบ สอง ตอนที่ให้ความสบายทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน โครงสร้างตัวรถยังคงใช้เฟรม Delta Box ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ส่วนเสาวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha XSR 155 2026 มาพร้อมขุมพลัง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำ และมีเทคโนโลยี Variable Valve Actuation หรือ VVA ที่ช่วยให้การเร่งแซงทำได้ดีขึ้นและตอบสนองได้รวดเร็วในทุกช่วงความเร็ว ระบบเกียร์ หก สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและแม่นยำ พร้อมระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper ช่วยลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ลง และเพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ขนาดใหญ่ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี และเพิ่มความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวที่ปรับระดับได้ รองรับน้ำหนักและแรงสั่นสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเบรกหน้าแบบดิสขนาด สองร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร และด้านหลัง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพถนน ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมยางหน้ายางหลังแบบสปอร์ตที่ยึดเกาะถนนได้ดี ในด้านเทคโนโลยี Yamaha XSR 155 2026 ติดตั้งหน้าจอแสดงผลแบบ Full แอล ซี ดี Digital แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆ พร้อมระบบเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับแอปพลิเคชัน Y Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถเช่นการบำรุงรักษาระยะทางและการแจ้งเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติ ตัวรถยังมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี เพิ่มความสะดวกสำหรับการเดินทางไกล สำหรับสีสันในปี สองพันยี่สิบหก Yamaha มีให้เลือกหลายเฉดเช่นสีดำด้านสีเงินเมทัลลิกและสีฟ้าแนวคลาสสิกเพื่อเอาใจทั้งสายวินเทจและสายสปอร์ต ส่วนราคาคาดว่าจะอยู่ในช่วงที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นและนักขับที่ต้องการรถสไตล์คลาสสิกแต่มีเทคโนโลยีทันสมัย สรุปแล้ว Yamaha XSR 155 2026 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์เรโทรและสมรรถนะระดับพรีเมียม ขับสนุกคล่องตัวปลอดภัยและโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ทั้งสวยและแรง รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoCraze Garage เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ